สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านที่ตามมาจากแฟนเพจ Wansugar Love Chinese Novel and Series แล้วก็ขนุนว่าขนุนชอบ by Wansugar นะคะ อย่าลืมนะคะท่านที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่องไว้นะคะ จะได้อยู่เป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้รู้ว่าแอดวานเนี่ยอัปโหลดวิดีโอขึ้นไปแล้วนะคะ เพราะว่าปกติก็อัพไม่ค่อยเป็นเวลาเท่าไหร่ค่ะ <laughs> สำหรับ episode นี้นะคะ เรามาปิดท้ายนะคะ ข่าวคู่รักที่ได้รับความสนใจมากๆในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็คือคู่ของดีแลนหวังค่ะ หรือว่าหวังเหอตี้กับน้องอี้ซูซินนะคะ จริงหรือไม่ในสายตาของสื่อบันเทิงจีนค่ะ คือทั้งคู่นี้นะคะได้มีโอกาสแสดงร่วมกันในของรักของข้านะคะ แล้วก็เคมีฟิสิกส์ชีวะของทั้งคู่คือเข้ากันได้อย่างลงตัวน่ารักมากๆ ก็ทำให้เกิดความเป็นคู่จิ้นขึ้นมาอย่างแรงเลยนะคะ แล้วก็มีภาพหวานๆทั้งนอกจอแล้วก็ในจอมาให้พวกเราได้ดูกัน เออ พวกเราเห็นในจอก่อนนะคะ แล้วก็มีตอนไปออกวาไรตี้หรืออะไรนะคะ ก็เห็นถึงความใส่ใจนะคะ ความ take care ของซึ่งกันและกันก็ทำให้เกิดโอ้โห กระแสที่อยากให้ทั้งคู่นะคะ มาเป็นคู่กันจริงๆในชีวิตจริงค่ะ ในช่วงที่เรื่องของรักของข้า on air อยู่นะคะ โอ้โห เป็นมามืดนะคะ เรื่องนี้เรียกได้ว่าเป็นมามืด เพราะว่ากระแสความฮิตนี่ร้อนแรงในทุกๆตอนเลยค่ะ ได้รับการค้นหานะคะ ขึ้นติด top สิบ ตลอดเลยทุกทุกๆวันที่ในช่วงที่ on air อยู่นะคะ เรื่องของรักของข้าคือติด top สิบ ในการค้นหา สุดๆเลยนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ในเรื่องก็คือมีฉากที่ทั้งคู่ต้องแบบว่าแสดงความรักซึ่งกันและกันอย่างสุดซึ้งด้วยค่ะ ก็เลยทำให้กระแสคู่จิ้นก็แรงขึ้นไปอีกนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ก็ในช่วงที่ผลงานของคุณดีแลนนะคะ ยัง on air อยู่นั้นนะคะ ทางฝ่ายของแฟนสาวของคุณ คุณดีแลนหวังก็คือเธอชื่อหลิวอี้นะคะ เธอเป็นคนน่ารักดีค่ะ เธอก็ยังเขียนเป็นโน้ตบันเทิงไว้ด้วยนะคะ ก็จริงๆแล้วเธอเป็นคนนอกวงการบันเทิงค่ะ แล้วก็ทั้งสองคนนะคะ ก็ได้พบกันแล้วก็แบบชอบพอกันตั้งแต่ตอนเรียนอยู่ด้วยกันแล้วละค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เขาก็คบหาดูใจกันมายาวนานนะคะ ถึงหกปีแล้วทีเดียวกล่าวได้ว่าเป็นคู่รักที่ยาวนานนะคะ แล้วก็ให้ความสำคัญต่อกันและกันมากจริงๆสำหรับคู่นี้ค่ะ นอกจากนี้ชาวเน็ตบางคนนะคะ ก็ยังได้เคยพบกับคุณดีแลนหวัง แล้วก็แฟนสาวก็คือคุณหลิวอี้นะคะ โดยบังเอิญด้วยล่ะ คือเจอทั้งคู่นะคะ อยู่ด้วยกันเดินด้วยกัน คือเลือกซื้อของด้วยกัน แล้วก็ไปเล่นบาสเกตบอลนะคะ ซึ่งก็คือดูแล้วทั้งคู่มี passion คือ คือรักกันนะเอาง่ายๆค่ะ ก็กล่าวได้ว่านะคะ คุณดีแลนหวังเนี่ยเป็นผู้ชายที่ปกป้องแฟนสาวของเขาได้เป็นอย่างดีนะคะ ทั้งเรื่องของงานของเขาแล้วก็เรื่องของชีวิตความเป็นส่วนตัวค่ะ ณ ตอนนี้นะคะ ในปี สอง พันยี่สิบสอง เนี่ยก็ดีแลนหวังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะคะ แต่ว่าชีวิตรักของเขานะคะ ก็ถูกเขียนไว้ว่ามีเสถียรภาพมากๆ ก็ไม่น่าแปลกใจเลยที่คุณดีแลนหวังจะมีเรื่องอื้อฉาวในวงการบันเทิงเนี่ยน้อยมากๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นข่าวนะคะของทางโซฮูเอนเตอร์เทนเมนต์ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เอ๊ะหวานเห็นตรงไหนแวบๆนะที่เหมือนเพื่อนๆไหมคะมาคอมเมนต์ในแฟนเพจว่าคุณดีแลนหวังเขาเลิกกับแฟนแล้วหรอ เอออันนี้อันนี้หวานไม่มีข้อมูลจริงๆนะ เพราะว่าเนี่ยดูสิขนาดสรุปข่าวแบบสิ้นปีแบบนี้นะคะ ข่าวคู่รักที่ได้รับความสนใจในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยที่เป็นคู่ของคุณดีแลนหวังกับน้องอี้ซูซินนะคะ เขาก็ยังเขียนอยู่เลยว่าคุณหลิวอี้ซึ่งเป็นแฟนตัวจริงนะคะของคุณดีแลนหวังก็เขาก็ยังคบกันอยู่นะคะ เออเอาอันนี้หวานไม่รู้จริงๆ <laughs> ก็เอาตามข่าวนี้ไปแล้วกันนะคะ เพราะว่าหวานเอาข่าวของ Sohu Entertainment ค่ะมาเล่าให้ฟังนะคะ เพราะว่าตอนนี้ใกล้จะสิ้นปีแล้วเราต้องมาสรุปสรุปอะไรที่เป็นที่สุดที่สุดกันนะคะ ของวงการบันเทิงจีนค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆคิดเห็นเป็นประการใดหรือว่ามีข้อมูลจากตรงไหนอะไรยังไงก็มาแบ่งปันแอดหวานได้นะคะให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ และอยากให้แอดวานทำคอนเทนต์เรื่องอะไรนะคะ ก็สามารถที่จะเสนอมาใส่มาในช่องคอมเมนต์ได้เลยค่ะ มีความสุขกันทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพดีๆ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ใน episode ถัดๆไปค่ะ หวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ